ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
ข้อที่หนึ่งของความสุข มีคนเคยถามผมว่าแล้วข้อที่สองล่ะ ผมก็ตอบไปว่าไม่มีหรอกข้อที่สองอ่ะ มีแต่ข้อที่หนึ่งเท่านั้นแหละ แต่ข้อที่หนึ่งนี่มันเปลี่ยนแปลงได้ไม่รู้จบ เพราะความสุขของคนเรานั้นมันเปลี่ยนแปลงได้ไม่รู้จบใช่ไหมครับ ปลูกต้นไม้นี่ก็เป็นความสุขของคนแล้ว ผมมีน้อง สนิทกันเลยครับเขาเพราะว่าเคยทำงานด้วยกัน เคยเดินทาง ไปต่างจังหวัดด้วยกัน นอนกลางดินกินกลางทรายแบบไม่ถึงกับแบบ off-road camping หรอกนะ เช่าเกสต์เฮาส์เช่าที่พักอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ในพื้นที่ชนบทนะครับ เคยไปอุ้มผางกันเคยไปบ้านวะเลกันเคยไปทุ่งนากันที่นครสวรรค์ เคยไป ดูเขาเลี้ยงช้างดูเขาจับช้างที่มันตกมันก็เนี่ยไปกับน้องคนเนี้ย <coughs> เขาเป็นหนุ่มนักทำสารคดี ชื่อว่าเนสนะครับไม่รู้ว่าเน็ต หรือเนสผมก็ไม่แน่ใจเรียกกันเน็ตเน็ตเน็ตเงี้ยครับเขาก็เรียกผมลุงลุงสั้นลุงสั้น ระยะหลังผม เห็นเขาใน Facebook เนี่ยเขาจะโพสต์ข้อความเรื่อง ปลูกต้นไม้ เรื่องว่าถ้าเขามีที่ดินตรงไหนของพ่อแม่ปู่ย่าตายายตรงไหนเป็นที่ว่าง เขาก็จะขออนุญาตปลูกต้นไม้ แล้วเขาก็ไปขอรับกล้าไม้จากกรมป่าไม้มา ก็ได้กล้าไม้นานาชนิดมานะครับ แล้วก็ได้กล้าไม้ของพวก พันไม้ที่เคยเป็นพันไม้ที่เป็นปัญหาของสังคมไทยอะ ไม้พยูงไม้สักไม้อะไรต่อมีอะไรตอนนี้ดูเหมือนว่าทางการจะ ไม่ไม้กฤษณานี่ มีปัญหาด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะไม้กฤษณานี่เมื่อก่อนเป็นปัญหามากเลยมันมีอยู่ในป่าอย่างเช่นป่าเขาใหญ่เนี่ยแล้วคนก็ไปลักลอบตัดเพราะว่า แก่นของไม้กฤษณาบางท่อนเนี่ยมันขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเพราะว่าเขาเอาไปทำน้ำหอมกัน และน้ำหอมชนิดนี้ นิยมกันมากในแถบตะวันออกกลาง พวกอาหรับจะนิยมมากและคุณก็รู้ว่าอาหรับนี่เงินเขาถึงอ่ะมันก็เลยส่งผลให้ แก่นไม้ของไม้กฤษณาเนี่ยมีราคาด้วย ตอนผมเป็นเด็กผมยังจำได้ว่ามีญาติพี่น้องคนหนึ่งชื่อน้ามาน น้ามานนี่ก็มีอาชีพต้มกลั่นไอเนี่ยครับ ไม้กฤษณาเพื่อทำน้ำหอมผลิตออกไปเพื่อไปขายคนตะวันออกกลางเนี่ยแหละ แต่น้ำมันแกก็ตายไปนานแล้วนะครับและทุกวันนี้ผมก็เข้าใจว่ากฎหมายควบคุมเรื่องการตัดไม้กฤษณาก็มีอย่างเข้มข้น ก็เลยไม่รู้ว่ากล้าไม้กฤษณานี่เขาเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ปลูกด้วยหรือเปล่านะ แต่อย่างไรก็ตามที ประเด็นที่ผมจะคุยคือการปลูกต้นไม้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำต้องใช้คำว่าต้องเลย เพราะถ้าไม่ปลูกทดแทน ต้นไม้มันหมดไปเมื่อไหร่ ก็จินตนาการกันเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าโลกของเรามันจะเป็นอย่างไร เมียผมเองยังทำเลยครับเนี่ย <coughs> เมียผมเองก็มีที่ดินของพ่อกับแม่เขาอยู่ที่ปะทิว อยู่ที่จังหวัดชุมพร นั่นแหละเขาผ่านมาเมื่อไหร่เขาต้องเอากล้าไม้ไปลงขอให้เป็นต้นไม้เถอะเป็นไม้ใหญ่ นี่ปลูกต้นไม้นี่เราจะหวังอะไรครับ ถ้าจะหวังกินลูกมัน ก็แล้วแต่ปลูกต้นอะไรนะครับบางชนิดอาจจะต้องรอ5 ปี ถึงจะออกดอกออกผล แต่ถ้าปลูกต้นไม้เพื่อจะหวังใช้เนื้อไม้มัน ก็ต้อง30 ปี40 ปี50 ปีกันเป็นต้นไปแหละ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลย เป็น <coughs> ประเด็นของวิถี หรือความคิดของยุคนี้ เพราะว่า ช่วงสัก 4-5 ปีมาเนี้ย ผมเจอเด็กรุ่นใหม่ๆจำนวนมากเลยครับ ให้ความสนใจกับการ ทำธุรกิจ อย่างด่วนน่ะ คือลงทุนวันนี้ กะให้รวยอาทิตย์หน้าเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการ ทำมาหากินแบบเงินต่อเงินบ้าง ตลาดหุ้นบ้าง แล้วก็มีหนังสือ how to วิธีที่จะรวยได้39วิธีใน10วันใน5ปีในอะไรอย่างเงี้ยแบบซึ่ง มันเป็นวิถีคนละแบบกับเรื่องการปลูกต้นไม้ พอปลูกต้นไม้มันปลูกวันนี้ มันจะได้ผลก็อีก30ปีข้างหน้า ซึ่งมันก็เลยทำให้คนที่จะลงมืออาจจะรู้สึกชะงักว่าอ้าว แล้วกูจะทำไปเพื่ออะไรล่ะกูทำแล้วกูไม่ได้นี่หว่า ก็ <coughs> เพราะวิธีคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้โลกของเรามัน ขับเคลื่อน แบบพิกลพิการ ทำให้โลกของเรามันไม่ขับเคลื่อนไปแบบสอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติ เพราะธรรมชาติมันต้องรอเวลาครับ เวลาเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเลย เหมือนสมมติแมลงอ่ะมันกินใบไม้ใช่ไหมครับ มันกินใบไม้หนึ่งใบมันอิ่ม มันหยุดกินนะ เพราะมันอิ่มมันไม่กินต่อแล้วครับ มันส่งผลให้ใบไม้ใบอื่นมีโอกาสที่จะเติบโต มากลายเป็นใบไม้เต็มใบให้มันได้กินต่อในวันที่มันเริ่มหิว ปริมาณของจำนวนแมลงปริมาณของต้นไม้และใบไม้มันสอดคล้องกันมันพอดีกัน แมลงกับต้นไม้มันก็เลยอยู่ด้วยกันมาได้ชั่วกัปชั่วกัลป์ แต่พอมาเป็นวิถีของมนุษย์ยุคใหม่เนี่ยมันเป็นยุคที่แบบ สมมติถ้ามนุษย์เป็นแมลงมนุษย์ก็กินใบนี้หมดแล้ว กินหมดแล้วอิ่มแล้วก็ไม่หยุดครับ ก็จะไปตัดเอามาเก็บเอาไว้ กินในภายภาคหน้าก็ที่ตัดเยอะเข้าเยอะเข้าต้นไม้มันเลยโตไม่ทัน ใบไม้มันเลยออกใบมาไม่ทัน ส่งผลให้เกิดการขาดช่วงของห่วงโซ่ที่เชื่อมโยงธรรมชาติเข้าด้วยกัน และนี่คือปัญหาที่ทำให้โลกของเราเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้มันก็ทำนองเดียวกันกับแนวคิดเลยที่ว่า ทำมาหากินใช้เงินต่อเงินทำวันนี้รวยพรุ่งนี้ มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของวิถีของทรัพยากรของธรรมชาติของโลกเราอะครับ วิถีมันคือต้องแบบ ปลูกต้นไม้เนี่ยแหละปลูกวันนี้ ผลดีที่จะเกิดขึ้นอีก30ปีข้างหน้า ผลดีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเรา จะเกิดขึ้นกับลูกหลาน <coughs> ผมจะเล่าอะไรให้ฟังคุณผู้ฟัง เมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ย ผมไปทำงานที่ เมืองคอนยัก ไปถ่ายทำหนังสารคดีที่เมืองคอนยัก ประเทศฝรั่งเศส คุณคุ้นหูกับคำว่าคอนยักไหมครับคุณผู้ฟัง คอนยักก็คือเครื่องดื่มที่ ราคาแพงมากเลยอ่ะ เขามีเกรดหลายเกรดด้วย มีเกรด3ดาว มีเกรด5ดาว เกรด VSOP ต่อไปก็เป็นเกรด XO อะไรเงี้ย3ดาวอาจจะ500บาท5ดาวอาจจะ1,000บาท VSOP อาจจะ 2,000 บาท XO เนี่ยอาจจะแบบหลายพันบาทหรือเป็นหมื่นเลยเนี่ยเครื่องดื่มขวด ปริมาตรประมาณแค่750 ซีซีเนี่ยแหละ ขายกันเป็นหมื่นเป็นพันนะครับเครื่องดื่มชนิดเนี้ย จริงๆมันคำที่สากลทั่วไปใช้เรียกเครื่องดื่มชนิดนี้ เขาเรียกว่าบรันดีนะครับหรือแบรนดี้หรือบรันดี แต่เฉพาะที่มันผลิตในเมืองคอนยักในประเทศฝรั่งเศสนั่นแหละเขาก็แบบยกตัวเองนะครับว่าถ้าผลิตที่เมืองเนี้ย เพราะเขาถือว่าที่เมืองเขานี่วัตถุดิบในการผลิตมันเป็นเลิศอ่ะเขาก็เลยให้เกียรติว่าถ้าเกิดเครื่องดื่มที่ผลิตจากเมืองนี้ เครื่องดื่มชนิดนี้นะครับ ให้ชื่อว่าคอนยักได้ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง เกี่ยวข้องยังไงกับการปลูกต้นไม้ <coughs> กระแอมจังเว้ยผม ฟังเพลงของ Milestone ก่อนเพลงนึงครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อ
นั่งลงก่อนสิมานั่งใกล้ๆนะจะเล่าเรื่องให้ฟัง เป็นเรื่องของเขานะ แต่จะว่าไปก็มันก็เหมือนกับเรื่องของเรานั่นแหละ คือเขาหายไป ไม่ได้หนีนะไม่ได้หนีไปไหน แต่จู่ๆก็หายไปเลย ปกติ ถ้าคนหนีเราก็ควรจะออกตามถ้าเรารักเขาผูกพันกับเขา แต่นี่รู้ทั้งรู้ว่าไม่ได้หนีไปไหน อยู่ๆก็ปลาสนาการไปเฉยๆอย่างเงี้ย จะตามได้ยังไงแต่มันก็ต้องตามเพราะว่าทนไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ก็ยังไม่มีจุดหมายนะไม่มีเบาะแสว่าจะไปตามที่ไหนดี แต่พลังที่มันอยู่อัดแน่นอยู่ในใจเราเนี่ยทั้งพลังกายพลังใจ ได้แต่บอกว่าต้องลุกขึ้น ต้องออกตาม สิ่งแรกที่ทำได้คือ ตามไปในที่ที่เขาเคยอยู่ที่ที่เขาเคยเป็น ทุกคนทุกแห่งที่เคยรู้ว่าเขาอยู่ เราตามไปทั่ว แต่สุดท้ายก็พบว่าทุกคนทุกแห่งที่เราตามไปนั้นพบแต่ความว่างเปล่า เวลายิ่งนานเส้นทางยิ่งไกลเรากลับพบว่าไอ้ที่เราว่าเราแข็งแรงนั้นเราอ่อนแอกว่าที่คิดไว้เยอะ ยิ่งผ่านมายิ่งต้องแวะพักมากขึ้นเรื่อยๆ และทุกครั้งที่เราพักเราพบว่าเวลาหลับตาลงเนี่ย ได้ยินเสียงแว่วอยู่ไกลๆ ได้กลิ่นโชยมาแต่ไกลเป็นเสียงของเขา เป็นกลิ่นของเขาแน่นอนก็รีบลืมตาแต่ลืมมาคราใดก็ว่างเปล่าเหมือนเดิมเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น สุดท้ายก็มาถึงตรงเชิงเขาแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีหน้าผาอยู่ มันเคยมีน้ำตกไหลมีลำธารใสไหลผ่านลงด้านล่าง แต่มาวันนี้มันเหือดแห้งไปหมดแล้ว เหลือแต่โขดหินที่แหลมคม เหลือแต่ต้นไม้ที่นอนตายเหี่ยวแห้งละเกะละกะ แต่ยังไงก็ต้องเลือกใช้เส้นทางนี้เพราะนี้เป็นเส้นทางสุดท้ายที่จะไปถึงหน้าผาแห่งนั้นได้เป็นความหวังสุดท้ายที่จะได้พบเขา บนเส้นทาง ผมถูกก้อนหินบาดถูกน้ำเกี่ยว ได้รับความเจ็บปวด ความหิวความกระหายที่ทวีขึ้นมาในร่างกาย แต่ความหวังที่จะพบเขาทำให้ผมมาถึงยอดผาแห่งนั้นจนได้ที่หน้าผาผมไม่กล้าที่จะยืน ผมค่อยๆล้มตัวลงแล้วก็เสือกกระสนไปยังหน้าผา ผมมองไปข้างล่าง มองขึ้นมาข้างบนมองไปจนทั่วไม่พบอะไรนอกจากเมฆแห้งๆ ให้ความรู้สึกร้อนอบอ้าว ความหวังที่พังทลายที่จะได้พบสิ่งที่ตัวเองอยากจะพบเป็นครั้งสุดท้าย เหลือเพียงความว่างเปล่า ในสมองผมเหลือแต่เพียงคำพูดที่ว่าจงลืมมันเสีย เมื่อคนเราผิดหวังถึงที่สุดแล้วนั้นไม่มีอะไรดีไปกว่าการลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะได้ ผมค่อยๆถอยลงมาจากหน้าผาแห่งนั้น กลับมายังที่ที่เคยอยู่ สมองบอกผมว่าในเมื่อเราสามารถลืมได้คืนนี้เราคงจะเป็นตัวของตัวเองได้อีกครั้งคงจะหลับสบายได้แน่นอน เมื่อความมืดมาถึงอากาศเริ่มเย็นลง ผมเอนกายบนเตียงของผมพยายามจะหลับ ผมหลับตา ผมหลับใจ แต่ผมไม่ได้หลับฝัน ปรากฏว่ากลิ่น และเสียงที่เคยคุ้นเคยเข้ามาใกล้ทุกที ผมเห็นเขาในความมืด ผมรีบลืมตาขึ้นมา เมื่อลืมตาก็พบความมืดอีกแต่เป็นความมืดที่ไม่มีเขา สุดท้ายผมจึงมั่นใจว่า ด้วยจิตใจที่สงบนิ่งเท่านั้น ธรรมชาติ จึงจะมาพบเรา
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง ไม่แบ่งเป็นสองเพ่งมองดูแม่น้ำ
จำปีไม่ได้แล้วครับคุณผู้ฟัง จำได้แต่ว่าตอนนั้นผมผลิตรายการโทรทัศน์ชื่อรายการเกมเปิดโลก แล้วเกมเปิดโลกนี่ก็ มีพิธีกรรับจ้าง ผมจ้างเข้ามาครับ <laughs> คุณดำรงพุฒตาล พี่ชายผมเอง รายการเกมเปิดโลกนี่ก็เป็นรายการที่เดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาวัตถุดิบมาทำเป็นสารคดีแล้วก็เอามาทำเป็นเกมโชว์เป็นคำถามต่างๆนี่การเดินทางไปต่างประเทศมีค่าใช้จ่ายนะค่าเครื่องบินก็เท่าไหร่แล้ว ค่าที่พักค่าอาหาร โดยเฉพาะถ้าเป็นประเทศ ยุโรปอย่างฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยแพงมาก รายการทีวี ถ้าทุนมันสูงเกินมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่รู้จะหาสปอนเซอร์ได้ cover หรือเปล่า วิธีหนึ่งคือเราก็ต้องหาผู้สนับสนุน อย่างเช่นถ้าตั๋วเครื่องบิน เราอาจจะไปขอสปอนเซอร์จากสายการบินใดสายการบินหนึ่งเอาไว้ ให้เขามาเป็นสปอนเซอร์ประจำเราก็จะมีตั๋วเครื่องบินใช้ในการเดินทาง หรือ เราหาประเด็นที่จะมีสินค้าอะไรบางอย่างที่เขาจะมาเกี่ยวข้องในรายการได้ภาษาทีวีเรียก tie in tie ที่แปลว่าผูกครับผูกมันเข้าไปว่า โดยไม่ได้ทำเป็นสปอตโฆษณา อย่างเป็นทางการแต่ทำเป็นเนื้อหาสาระแต่ว่าลึกๆแล้วก็คือจะประชาสัมพันธ์สินค้าชนิดนั้นแหละ พอดีก็มี หนุ่มคนหนึ่ง ชื่อคุณอุดม คุณอุดมในตอนนั้นแกก็เป็น ผู้จัดการหรือเป็นฝ่ายการตลาด ของเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์อยู่หลายยี่ห้อ เหล้าอ่ะพูดง่ายๆเหล้าเช่นแจ็คแดเนียล เป็นเหล้าอเมริกัน <coughs> เช่น คอนยักมาเตล ของฝรั่งเศส แกก็เลยมาคุยกันกับทางผมว่าเอ้ย เราทำรายการเกมเปิดโลกแล้วเล่าเรื่องการผลิตเครื่องดื่มชนิดนี้กันดีไหมอ้าวได้เลย ก็สรุปทางคุณอุดมก็เป็นคนดำเนินการเรื่องติดต่อซึ่งเขาติดต่อได้อยู่แล้วเพราะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายให้คอนยักยี่ห้อนี้อยู่แล้ว <coughs> ติดต่อทาง ฝรั่งเศสติดต่อทางมาเตล ส่วนผมก็เตรียมช่างกล้องเตรียมอุปกรณ์การถ่ายทำเตรียมตัวพิธีกรเตรียมสคริปต์แล้วเราก็เดินทางกัน ทางคุณอุดมนั้นมีผู้ช่วยเป็น <coughs> ฝ่ายโฆษณามาจากเอเจนซี่โฆษณาด้วยหนึ่งคน คุณอุดมก็ไปกัน2คนกับอีกคนผมจำชื่อไม่ได้ละ ส่วนทีมผมก็มีผมมีคุณต้อยเป็นช่างภาพ มีคุณดำรงพุฒตาลเป็นพิธีกร เราก็ ไปโดยสายการบินแอร์ฟรานซ์อันนี้ทางมาแตวจัดการ แอร์ฟรานซ์ก็พาเราบินเหินข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังปารีส ลงที่สนามบินชาลส์เดอโกล จากปารีสก็ ลืมเล่าให้ฟัง ผมเนี่ยเป็นคนที่ตัวซวยอยู่เรื่อยเลยครับเนื่องจากหนึ่งหน้าตาผมมันออกแบบ ผู้ก่อการร้าย สองผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเรียบร้อยครับจิโกะอะพูดง่ายๆตอนที่ผมไปฝรั่งเศสเที่ยวนั้นผมโดนตำรวจจับนะ ข้อหาว่าหน้าผมเหมือน <laughs> ผู้ก่อการร้ายเพราะช่วงนั้นเพิ่งเกิดคดีกรณีที่ผู้ก่อการร้ายลิเบียหรือไงเนี่ยระเบิดเครื่องบินแพนแอม เครื่องบินแพนแอมตกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยอะเพราะฉะนั้นช่วงนั้น ผู้ก่อการร้ายจะถูกเพ่งเล็งใครก็ตามที่ดูรูปร่างหน้าตาแขกๆหน่อยถูกเพ่งเล็งตลอดผมก็โดนเพ่งเล็งไปด้วยแปลกพี่ดำรงไม่โดนเพ่งเล็งก็แต่งสูทแต่งตัวเรียบร้อยมั้งผมมันแต่งตัวจิโก้ครับแล้วผมดันไม่พกพาสปอร์ตด้วยพาสปอร์ตเอาทิ้งไว้ที่ที่พักอ่ะโอ้เขากักตัวพี่ดำรงเอาไว้ที่เขากักตัวผมไว้ที่สถานีตำรวจแล้วให้พี่ดำรงอ่ะกับคุณอุดมอ่ะเดินทางไปที่โรงแรมเพื่อไปเอาพาสปอร์ตมายืนยันตัวตนของผม ก็นั่นแหละเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งเดียวที่ทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมาผมเดินทางนะ ผมแทบจะกอดพาสปอร์ตเอาไว้ตลอด 24 ชั่วโมงอะจนถึงวันนี้ครับ ไม่ว่าผมจะไปไหนผมจะพาสปอร์ตที่พกติดตัวเลยเอาไว้ใต้หมอนเลย จะแค่ลงไปข้างล่างไปซื้อน้ำอัดลมสักขวดหนึ่งผมก็พกพาสปอร์ตลงไปกินอาหารเช้าภายในโรงแรมผมยังไม่ยอมทิ้งพาสปอร์ตไว้ในห้องนอนเลยด้วยความ ที่ประสบการณ์เคยโดนตำรวจจับแค่ครั้งเดียวที่ปารีสน่ะหลังจากนั้นเป็นต้นมาพาสปอร์ตกับผมจะอยู่ติดกัน จนกระทั่งผมก้าวเท้าเข้าแผ่นดินไทยเหยียบแผ่นดินไทยเมื่อไหร่ผมถึงแบบ หมดห่วง อยู่บ้านเราแล้วสบายใจพาสปอร์ตผมก็ทิ้งไว้ที่บ้านได้ไปไหนมาไหนผมก็พกบัตรประชาชนอย่างเดียวหรือบางทีไม่พกเลยซ้ำบางทีลืมๆเผลอๆไปนะครับ แต่ถ้าอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยผมวิตกกังวลเลยครับ เราก็เดินทางกันจากปารีสนั่งรถต่อมายังเมืองคอนยัก ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเมืองคอนยักเนี่ยเป็นเมืองผลิต เหล้าองุ่น เพราะเมืองนี้เขาปลูกองุ่นกันเยอะ แล้วเขาก็คุยว่าเทือกเขาแอลป์ ภูมิอากาศฤดูกาล แร่ธาตุในดิน ในเมืองคอนยักเนี่ยแหมมันเหมาะกับการปลูกองุ่นที่จะนำมา ผลิตเหล้าอย่างยิ่ง องุ่นที่ปลูกเอาไว้เอาผลมันมากินกับองุ่นที่ผลิต ปลูกเอาไว้เพื่อเอาผลมาทำเหล้านี่คนละแบบกันนะครับรสชาติไม่เหมือนกันเลย องุ่นที่ผลิตเอาไว้ให้เรามากินกันเนี่ยมันจะหวานกรอบหอมอร่อยแต่องุ่นที่เอามาผลิต เหล้าเนี่ย มันจะเปรี้ยวกว่ามากเอามากินเปล่าๆไม่อร่อยเลยครับแต่เขาบอกว่ามันเหมาะเขาว่าเขาอย่างนั้นเขาก็มีหลักการมีข้อมูลมี หลักฐานพิสูจน์ของเขาครับ ในเมืองคอนยากก็จะมีแบบ ไร่องุ่นเนี่ยหลากหลาย แต่ละไร่แต่ละพื้นที่ก็มีเจ้าของ เจ้าของเนี่ยก็มักจะเป็นขุนนางเก่าเป็นตระกูล มีตระกูลมาแตลมีตระกูล ไม่รู้ละสารพัดตระกูลน่ะและแต่ละตระกูลก็เอาชื่อสกุลของตระกูลตัวเองเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของเหล้าองุ่นของตัวเอง แล้วก็สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ที่ของเราไปคือตระกูลมาแตล แล้วเขาก็ตกทอดขบวนการการทำการผลิตความเป็นเจ้าของเนี่ยตั้งแต่รุ่นปู่ทวดไล่กันลงมาจนมารุ่นปู่ย่า ไล่ลงมาจนถึงพ่อจนถึงรุ่นลูกรุ่นปัจจุบัน มันรุ่นปัจจุบันที่ทำการบริหารอยู่ก็ยังนามสกุลมาแตลอยู่โอ้โหเป็นชายหนุ่มหรูเลยครับแต่งสูทนะเขาก็มาให้การต้อนรับเรา แล้วเราพาเราไปที่โรงงานก่อนเลยไปถึงตอนบ่ายๆครับ สิ่งแรกก็ทำอะไรรู้ไหมบ่ายสองแล้วผมก็ยังงงเลยก็ยังนึกถึงเพื่อน ผมซึ่งมันชอบกินเหล้ามากนึกถึงไอ้จูดเลยเพราะไอ้จูดนี่มัน ชอบอย่างยิ่งมันรักการกินเหล้าอย่างยิ่งอ่ะ คือพอนั่งแหมะเข้าที่ห้องรับรองก็แบบ สิ่งแรกเลยคือเสิร์ฟคอนยักเลยตอนบ่ายสองเนี่ยนะ ผมก็แบบบ่ายสองนี่มันจะกินเหล้าวะเหรอ แล้วเป็นเหล้าที่แรงนะครับมัน40ดีกรีขึ้นอ่ะไอ้คอนยักเนี่ยมาแตวเนี่ย ก็คุณอุดมนี่ไม่ต้องห่วงแกเป็นนักชิมนักจิบมีความรู้เรื่องเพราะแกขายของพวกนี้อยู่แล้วแกก็ต้องมีความรู้ใช่ไหมครับแกก็ ลินใส่แก้วแจกจ่าย ก็คนละจิบสองจิบกันไปแล้วจึงค่อยเริ่ม พาเดินดู รอบๆโรงงานโรงบ่มนู่นนี่ก่อนเป็นแค่น้ำจิ้มก่อน เพราะว่ายังวันแรกยังไม่ทำงานเป็นวันที่แค่พามารู้จักอะไรโดยคร่าวๆโดยภาพรวมๆก่อน เสร็จแล้วตอนเย็นก็พาเราไปส่ง ที่พัก เขาให้เราพักที่ไหนเลยไหมครับ ปราสาทใช้คำว่าปราสาทได้เลยปราสาทของตระกูลมาแตล มันใหญ่มากมันไม่ใช่บ้านครับมันเป็นปราสาทเลยมีเป็นแบบ 50-60 ห้องอะ เอาแค่ทางเข้าอะครับ จากประตูรั้วเนี่ยกว่าจะไปถึงทางเข้า กว่าจะไปเห็นตัวไอ้ปราสาทเนี่ยนะ นั่งรถเป็น10 นาทีอะ นึกถึงภาพโบราณที่เขานั่งรถม้าเข้ากันมาเลยแบบนั้นเลยครับแต่นี้นั่งรถเก๋งแบบสุดหรูของตระกูลมาแตวเนี่ยพาเรามาส่ง พากะเหรี่ยง3 คน 4-5 คนต้องเรียกตัวเองคุณอุดมไม่คุณอุดมเขาดูเป็นนัก เป็นครีเอทีฟเป็นนักธุรกิจคุณดำรงดูเป็นนักธุรกิจ มีผมกับไอ้ต้อยช่างภาพเนี่ยดูเป็นแบบว่า ผู้ใช้แรงงานหน่อยฮะนุ่งยีนขาดใส่เสื้อมอมอหน่อยฮะ นั่นแหละเขาก็พามาส่ง แล้วก็แนะนำว่านะก็จะมีพ่อบ้านเรียกว่า butler แต่งตัวเต็มยศมาทำหน้าที่ต้อนรับพาเราไปส่งห้องพักอะไรต่างๆนานา เอ๊ะ ผมนอกเรื่องไปไกลมากเลยนะเนี่ยจะเล่าเรื่องปลูกต้นไม้อะ แต่พอเล่ามาแล้วมันสนุกเลยผมสนุกเองอะสนุกในการเล่าหวังว่าคุณผู้ฟัง จะสนุกกับการฟังผมเล่าด้วยนะ เพราะนี่คือคนกรุงเก่าเล่าเรื่อง ในช่วงหัวข้อของข้อที่1ของความสุข ซึ่งอันนี้ก็ฟังได้ทาง YouTube นะครับช่องมาโนช พุฒตาล Official ในส่วนของข้อที่1ของความสุขที่ฟังทาง YouTube เนี่ย เพลงที่ใช้จะเป็นเพลงของ Milestone อย่างเดียวเท่านั้น เพื่อไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับสะดวกในการทำงานบางครั้งอาจจะซ้ำเพลงบ้างวนเวียนบ้างก็ขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้จนกว่าผมจะผลิตเพลงใหม่ๆเพิ่มเติมก็จะค่อยเอามาบรรจุ แต่ส่วนเพลงฝรั่งเพลงสากลนั้น ฟังได้เฉพาะส่วนที่ตัดต่อออกอากาศช่อง 96.5 FM ของอสมท ถ้าเป็นใน YouTube ถ้าเป็นในข้อที่1ของความสุขก็จะมีแต่เพลง Milestone แบบนี้แหละครับ
แสงดาวส่องสว่างทั้งคืน เส้นทางยังไกล ทั้งคืน จิ้งหรีดร้องดังไปไกลกว่า หมู่ดาว จะฟังไม่ฟัง มีอยู่อย่างนั้นทั้งคืนทั้งคืน เดินอยู่บนยอดเขา ถามหายอดเขา เดินอยู่บนยอดเขา ถามหาทางแสนไกล จิ้งหรีดร้องดังไปไกลกว่า หมู่ดาว จะฟังไม่ฟัง มีอยู่อย่างนั้นทั้งคืน ทั้งคื น แสงดาวส่องสว่างทั้งคืน เส้นทางยังไกล ทั้งคืน จิ้งหรีดร้องดังไปไกลกว่า หมู่ดาว จะฟังไม่ฟัง มีอยู่อย่างนั้นทั้งคืนทั้งคืน